สวัสดีครับพบกับช่องโกโก้ไลท์นะครับผม ตอนนี้พระอาจารย์จะพาไป ไปดูน้ำตกเนาะไม่รู้ว่าไปน้ำตกหรือไปดูอะไรนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ ตอนนี้ก็เดินมาได้สักพักแล้วนะครับผม ห้านาทีได้แล้วนะครับ
ถวายเก้าอี้ ที่วัดบ้านควนบุญ
โอ้โห โอ้พระอาจารย์ไปถึงนู่นแล้วนะครับ เห็นว่าเดินไปก็ ไม่ใช่ใกล้ๆนะครับผม เดี๋ยวพระอาจารย์นำทางไปนะครับตอนนี้ มีต้นไม้หักด้วยนะครับ ก็ยังดีนะที่มี มีทางให้เห็นเนาะ สามารถไปได้นะครับ ปึ๊บ อันไหนอันไหนนะครับ อ๋อนี่วัดหมดป่ะ ครับผม เห็นว่าแถวนี้ก็เป็น บริเวณวัดหมดนะครับแถวนี้ อืมอันนี้เป็นบ่อน้ำนะตั้งแต่ พระเทพนะพระเทพเป็น เป็นคนทำไว้เนาะ แล้วตรงนี้ก็เป็นฝายนะที่เราอยู่เนี่ยใช่ครับระวังลื่นโอ้โห
ลื่นนะ
เออระวังลื่นเนอะระวังลื่น กลัวลื่นกลัวลื่น
โอ้โห
เราก็ เดินตามหลังพระอาจารย์ไปนะ
เดี๋ยวเดินตามหลังพระอาจารย์ไปเองนะครับ
คลิปนี้ก็จะอยู่กันยาวๆนะครับพี่น้องทุกท่าน
ไม่รู้ว่าใกล้จะถึงหรือยังนะเพราะว่าได้ยินเสียงน้ำ
เริ่มได้ยินเสียงน้ำนะ
หรือว่าคนละ
เป็นแหล่งน้ำนะครับพี่น้อง
อาจจะไม่ใช่เสียงน้ำตกนะครับ เพราะตรงนี้มี นี่โอ้ เป็นแหล่งน้ำข้างล่างนะครับ
เครื่องบินนะครับ
อยู่ด้านบนเราก็มีเครื่องบินเนาะ
เจ้าผมเจียพอใจเกือบเจ้าพญาไปนี่ก็ ได้ครับได้ได้ ได้ ผมถอดเกือบไว้ตรงนี้ก็ได้ ได้ครับ
มันมีหน้าผามันมีหน้าโดดลงมาเลย
ครับผม
ไปดูกัน
โอ้น้ำเย็นสดชื่นแท้เนาะ
โอ้เย็นจังน้ำนะเย็นสดชื่นเนาะตรงนี้สดชื่นเลยนะครับ
สดชื่นนะครับ
แต่น้ำซิ่งก็ใส่ รองเท้าผ้าใบมาเนาะ
เป็นน้ำไหล
ก็กลัวเปียกน้ำนะครับ พวกเราก็ กลัวโอ้ดีครับ
นะว่า อ๋อต้องเดินเลาะสายน้ำไปเรื่อยๆนะครับ
เอาเกิบเนาะไม่ได้เลยต้องเอาขึ้นไปด้านบนด้วยเกิบเนี่ย
ไม่ได้ลงที่เดิมนะกัปตัน
ลงทางเดิมไหมครับ
ขึ้นบน ขึ้นถนนเลย
ลงทางถนนหรือว่าจะลงทางเดินก็ได้มั้ง
ขึ้นถนนเลยขึ้นถนนเลย
ถือถือก็ได้กัปตัน <laughs> นี่นะ เป็นฝายน้ำนะครับ อึ๊บ
เป็นฝายน้ำแบบนี้นะครับ
ทางก็ หนักนิดนึงนะครับ
ข้างบนก็ได้ยินเสียงเครื่องบินนะครับ
หวานแล้ว
ใส่รองเท้าผ้าใบมาคนเดียวเลย
ฝายน้ำตัวนี้น่าจะไหลมาจากน้ำตกที่เราจะไปเนาะ
เราเราต้องถอดรองเท้านะครับพี่น้อง
มันจมบ่ครับ
ครับกลัวกลัวมันจม
โอ้มันเป็น
สายดูดเนาะ
ทรายดุมดุดดุมดุด
สายดูดเนาะ
ทรายดูด
โอ้โหลำบากมากนะครับพี่น้อง
เดินเดินรอได้เดี๋ยวเที่ยว
ใช่ น้ำละเอียด ต้องยอมนะครับเพื่อจะที่อยากเก็บภาพบรรยากาศสวยๆให้กับพี่น้องที่ทางบ้านได้ชมกันเนาะ
โอ้โหกัปตัน
ได้ครับได้
เกงยีนเลยนะครับผม
มาได้ไหม
ได้ครับได้
โอเค
สบายมากครับ
ทางเดินก็
พวกนี้เหมือน
เป็นถนนเส้นน้ำนะแคบๆหน่อย
เขาทำแล้วแล้วมันขาดนะครับ
ใช่ครับ
นี่มันจะเป็นสายพญานาค อ๋อ อ๋อ
โอ้
โบราณนะครับ สมัยดึกดำบรรพ์เลยนะครับพี่น้อง
ของโบราณเหรอ
อันนี้เป็นฝายโบราณนะที่ได้ยินมา ฝายเก่า
เราก็ลุยกันไปเรื่อยๆครับ
เป็นฝายเก่านะครับ
อยู่กับธรรมชาติ
โอ้
สวยงามนะครับ
ธรรมชาติสวยนะครับ ที่จริงแล้วเนี่ยธรรมชาติแถวๆนี้มีเยอะมากนะพระอาจารย์บอกแต่ว่า
มาเที่ยวชมธรรมชาติ
ไปวันละที่ก็พอเนาะเพราะว่า
สามารถมาเล่นได้นะครับพี่น้อง
<laughs> มันจะไกล ไปเรื่อยๆ
นะท่าน
อืม
ร่มรื่นดีเนาะ
อันนี้ตรงฝายชะลอน้ำ
สามารถมาเล่นได้เนี่ยตรงนี้
ใช่ครับ
โอ้มีแห้งนะ
นี่ครับเป็นฝายแบบนี้ตลอดเลยนะครับนะ
เป็นฝายขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
อุดมสมบูรณ์นะครับทุกท่าน
ทางไปก็ ไม่ลำบาก ไม่ ไง ไม่ลำบากนะผมไม่ลำบากมาก ก็ไปได้ บางจุดเราก็ต้อง ระวังนะครับผมเดิน
อยู่กันยาวๆไปเลยนะครับคลิปนี้นะครับ
เลยนะครับ ชมกันยาวๆนะครับนะคลิปนี้นะ
ใกล้ถึงยังครับ อาจารย์ครับ ใกล้ถึงยังครับ โอ้ใกล้ถึงแล้วนะครับ อยู่ข้างบนนะครับพี่น้อง
ตอนนี้ขึ้นเนินนะครับทีนี้
ป่ายังอุดมสมบูรณ์อยู่นะครับพี่น้อง
ดูนี้ก็สวยนะครับนะ อ๋อขึ้นทางนี้ใช่ไหม
ขึ้นทางนี้ขึ้นทางนี้ เอาทางลัดเลาะไป
ถ้ามาเองไม่ถูกเลยเลยนะเนี่ย
เสียงแล้วได้ยินเสียงแล้ว เสียงน้ำตกแล้วนะครับ ได้ยินเสียงน้ำอยู่นะครับเพื่อนๆเนาะ
โอ้ ต้องขึ้นไป
แต่พระอาจารย์ หาขึ้นด้านบนนะครับทุกท่าน
ตรง โขดหินนี่นะครับผม
โอ้ย เดี๋ยวเราจะขึ้นได้ไหม
เดินขึ้นตามโขดหิน โอ้
อุ้ยอ่ะ
ขึ้นเขาแล้วครับตอนนี้
อุ้ยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยระวังด้วยครับ
นี่นะครับ ผมนั้นเลาะไปอยู่นะครับ
ฮึบ ขึ้นได้ไหมกัปตัน
นะครับขณะเดียวกันนะครับ ผมเจอ นี่นะครับ ท่าน เห็ดอันสวยงามนะครับพี่น้อง
เฮ็ดยังครับเนี่ย
โอ้โหไม่รู้เหมือนกันเนาะ นี่นะครับ เอาไปประดับได้นะนี่ โอ้ ทำไมไหมประดับหน้าร้านนี่ได้นะนี่เห็ดนี่
โอ้งาม
สวยงามจริงๆนะครับพี่น้องทุกท่าน
ไม่รู้เห็ดอะไรเนาะ
นี่มีเห็ดด้วยกัปตัน โอ้สวยโอ้โห
โอ้โห
เสียงอะไร
นี่นะครับผมน้ำตกเนาะ
นี่ครับมาเกินนะครับ โอ้
นี่ครับดูน้ำตกครับ
นี่
โอ้โห
เราโดนไปทีนะครับ
ถ้าขึ้นไปนี่ไงเข้าถนนไง
โอ้ขึ้นไปตรงนี้อ่ะ นี่นะครับทุกท่าน
เป็นน้ำตกธรรมชาตินะครับ
ถ้าไปอาจารย์อาจารย์เห็นลูกแก้วลงทางโน้นจะมีรอยคล้ายๆรอยก็มีคนรอยพระบาทมีเรื่องเดียว เขาจะเข้าไปอยู่นะ
อ๋อ
ฤดูที่น้ำมากนะครับก็จะสวยกว่านี้นะครับ สวยกว่านี้เยอะเลย
แต่ที่คนมาบรรยากาศที่แบบนี้ก็สามารถมาใช้ชีวิตได้
แล้วก็
เมื่อกี้เดินมานะครับผม
นะ
โดนแตนนะครับ
คนไหนโดนแตนต่อยนะ
โดนแตนต่อยแขน
ถ้าช่วงฝนตกหนักนี่มันจะสวย สวยมากเนาะ นี่ โอเคนะครับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ
เอ๊บ เมื่อก่อนเนาะ
เราจะทำ เราจะทำถนนเนาะ
เขาทางทางทับถนนนี่มีทหารพรานมาคุมนำเลยที่สั่นอะไรนะ
อืม
ทหารพราน
โอ้อยากไปดูอยู่ ไปดูรอย แต่ผมว่ามันไกลมั้ง
ไม่ไกลไม่ข้ามไปเลยนี่
อ๋อ
มันจะมีคล้ายๆหน้าผาอยู่ก้อนหินอยู่
ครับ
เป็นแสงแก้วลูกหนึ่ง
ใหญ่ใหญ่ไหมครับรอยนะ
ใหญ่
รอยพระพุทธบาทเนาะ
รอยใหญ่
อืม
อ๋อ
ไปดูก็ได้ไปพิสูจน์ดูวิเคราะห์ดูว่ารอยอะไร
ไปไหม
ไป
ไป
ก็มาแล้ว
อ่ะ
ไปไป
ไหนๆก็มาแล้วเนาะ
ค่อยๆเดินนะ
ครับ
<laughs> เราก็
ลื่นเนอะ
อ่ะไปต่อนะครับก็
ลื่นแล้ว มันจะลื่นแล้ว
เป็นทีนี้เราลงโขดหินนะครับทีนี้
นี่จะลื่น
ก็กลัวลื่นๆหน่อยนะครับ
เดี๋ยวเราจะไปรอดูนะครับนะ
อ๋อ
ที่รอยเท้า
ทางลงเราต้องพยายามหาไม้ยึดไว้นะครับ
น้ำตก
กันลื่นนะครับ
เราจะไปต่ออีก ที่หนึ่งครับผม ก็ รอย
พระพุทธบาท
น้อยเนาะหายหาย เป็นกันนะครับก็ถนนหนทาง ลำบากนิดนึงนะครับเป็นไทยด้วยกันนะครับพี่น้อง
พระพระอาจารย์เป็นคน เห็นเป็นคนแรกเลยนะครับเป็น
ขึ้นนะครับติดอะไรก็โดนนะครับ
รอยพระพุทธบาทนะครับ
โดนแทงออกนะครับ โอ้ลำบากลำบากมากมันเป็นท่อน้ำนะครับ
ถ้าเราถ้าเราผ่านตรงนี้เนี่ยเราจะเอาน้ำผ่านตรงโน้นได้เนี่ยเอา
ท่อน้ำ
อ๋อ
อ๋อ
เลี้ยวไปโน่นเลี้ยวไปโน่น
ครับ
หมอครับ อันนี้ท่อนี้ลงลงสู่หมู่บ้านเหรอครับ
เอ้ยชาวบ้านเขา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 ต่อไปใช้ที่บ้านเขา
ครับ
ไปรถ
อืม
รถมันรถอะไรเขา
ชาวบ้านต่อ ต่อน้ำที่นี่ไปใช้ที่บ้านด้วยนะครับ
ไปเราไป
มันไหลตลอดบ่ครับ
ไหลตลอด
เดินทางกันต่อนะครับสวยงามนะ
น่าจะไม่มีอ่าหินลื่นอีกแล้วนะครับ โอ้
ลำบากนิดนึงนะครับ ภาพก็จะอาจจะไม่นิ่งนะครับพี่น้อง
ขึ้น ขึ้นมาดูเดี๋ยวอาจารย์จะหลงทางก็ไม่รู้นะ
ฮะ
แล้วขึ้นขึ้นมาอาจารย์จะ พิจารณาดูว่าอยู่งวดหินงวดไหน
ครับ
อยู่หินไหน
พระอาจารย์เห็นเป็นคนแรกเหรอครับ
คนแรกอาจารย์ตาตามแสงแก้ว
อืมพระอาจารย์ปาล์มแสนแก้วแสนแก้วฮะ
ระวังงูด้วยนะ ระวังงูด้วย
ลองงูด้วย
เขานะครับพี่น้องทุกท่าน
ลองงูด้วยต้องทำไง
อะไรนะ เป็นอะไรเจออะไร
ไม่ได้เจอยังครับมาระวังงูด้วยครับ
ฮะ โอ้ย คือว่าจังสั้น
เคยมากับป่าไม้ เราไม่จะเหยียบงูงูเห่าเห่าเผือกงูเห่าเผือก
โอ้ ครับ
สีขาว มันรักษา
นี่ครับเดินขึ้นเขานะครับพี่น้องทุกท่าน
เสียงครับผู้ใหญ่มาอยู่ไหมเนี่ย
อะไรครับ
ผู้ใหญ่มาดูแลงานอยู่
มาครับ
เอาดีแล้วพระที่ได้เฮ็ดไหมพระที่ได้เฮ็ด
อาจจะหายใจหอบๆนะครับ
ให้เขา สร้างเขาแต่งให้งามกว่านั้น
เหนื่อยเนาะ
ครับผม
เราก็
ให้ตรงอย่างจะจบ
มาเก็บภาพมันที่บ้านนะครับ
เป็นทางขึ้นก็ เป็น เป็นร่องนะเป็นเหมือนร่องน้ำนะครับ
เหมือนมาผจญภัยเลยนะครับพี่น้อง
เอ๊ดอกอหย่างนอนนี่ เป็นดอกไม้ป่านะครับ
เป็นเป็นดอกไม้ป่า
นี่ขณะที่เดินมาก็คือดอกไม้นะครับ ดอกไม้ป่านะครับ
ทางนี้มันทะลุเส้นถนนได้อยู่ป่ะครับ หรือว่าต้องอ้อมกลับ
ต้องครับ
อ๋อ
เพราะมันไกล
ถึงยังครับ
ครับ
ถึงแล้วเนี่ยดูดู
ถึงแล้วนะครับ
จะถึงแล้ว
ไปด้านบนนะครับ เดินขึ้นมานะครับ
เหมือนว่า จะถึงแล้วนะผมก็ถึงแล้ว เป็น
ก็อาจจะไม่นิ่งเท่าไหร่นะครับ
เป็น เป็นผาโขดหินแล้วนะครับ
ไว้เออ
ฮะ
หอบเลยนะครับพี่น้อง
ที่ทางน้ำกระเทาะ เห็นไหม ถ้าน้ำกระเทาะ
อืม
น้ำกระเทาะ
นี่เป็นทางน้ำ
ถ้าน้ำไม่กระเทาะมันจะเหมือนเหมือนเลยนะ
โอ้
มันจะเป็นรอยไงเหมือนกับเบี้ยวตีนนี่นะตีนลายตีน
อืม
อืม
น้ำกระเทาะถ้าไม่กระเทาะมันตีนคน
ที่จริงแล้วมันเป็นเหมือนรอยพระพุทธบาทนะครับแต่ว่าตอนนี้น้ำเซาะ
นี่นะ อืม
น้ำเทาะ แต่แก้วมันลงมาอาจารย์อาจารย์ต้องต้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์แน่นอนเห็นลูกแก้วมันลง
โอ้ ใช่ใช่ใช่
อืม
มองมองนี่อันนั้นเป็นเป็นอุ้งตีนเนาะ
ตีน
นี่นี่เป็น
ถ้าน้ำกระเซาะถ้าถ้าไม่กระเซาะมันจะสมบูรณ์เลยสมบูรณ์สมบูรณ์
หัวนิ้วโป้นะครับ
สวย
นี่นะครับ อยู่ใต้โขดหินนะครับ อะไรกัปตันหอบเลย
นิดหน่อยครับ
อืมหอบนิดหน่อย
ลงมาดูข้างล่างก็ได้
เป็นผาหิน ไม่สูงเนาะ
อยู่ด้านนี้ก็
โอ้เสียงรถก็อยู่ใกล้ๆนะครับ
นี่นะครับพี่น้องนะครับ
พามาชมธรรมชาตินะครับนะ
อ่ะ
ครับ
ตอนนี้พระอาจารย์ก็พา
สวยๆ ที่วัดบ้านกวนบุญเนาะ
มาดูเหมือนอ่ะรอยพระพุทธบาทนะครับแต่
แต่มันมีรอย
โดน
ที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะ
มีแก้วลงครั้งหนึ่งอาจารย์เห็นแก้ว
อ๋อมีเป็น
ชอบคลิปธรรมชาติแบบนี้นะครับ
แสงแก้วลงมา
ลูกแก้วลงครั้งหนึ่งเนาะครับ
ก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ
อาจารย์เลยตามตามดู มันต้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์แน่นอนเลย
เดี๋ยวแอดจะพาไป อ่า
ลูกแก้วลงมา
ค้นหานะครับใครจะพาไปเที่ยวอีกนะครับ
ถ้าไม่ถ้าไม่เห็นแสงลูกแก้ว อาจารย์ก็ไม่ตามเห็น
คลิปนี้ก็
อืม
ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ นะ
มันศักดิ์สิทธิ์แน่นอนอาจารย์เห็นแก้ว
หากผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วย
ครับผม
แก้วรักษารอยตีนนั่นแหละ
นะ เดี๋ยวเดินทางลงก่อนเนาะ สวัสดีครับ
โอ้โห ชนไม้นะดูทางลงนะครับ
เริ่มจะตึงๆนะครับตอนนี้
ตรงนี้ไม่ทางเก่าเราเดินมา
อันนี้แหละครับทางเก่า นี่จำต้นไม้ต้นนี้ได้ครับต้นดอกไม้ป่านะครับ ตอนนี้พระอาจารย์ยังพาไปเรื่อยๆอยู่นะครับผม ไปเรื่อยๆอยู่
นี่ก็ที่ของวัดเลย
ที่ของวัดหมดบ่ครับ นี่เจออีกแล้วครับดอกไม้ป่า
ต่อไปบักที่ที่มันแปลนเลยไม่ถูกไม่เป็นเขียวเลยมันลกเนาะ
ครับผม
มันแปลนลงหนามหนามพวกนี้ เอาต้นไม้ยืนไว้ ที่เป็นลก
ตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินง่ายหน่อยนะครับ
เดินง่ายหน่อย
ไม่รก
ถนนอยู่นี่
โอ้ มาอีกทางออกอีกทางนะครับ
เข้ามาทางนี้ใกล้กว่าเนาะ
<laughs>
มาด้านนี้ใกล้กว่าเนาะ ถนนนี่ถนนใหญ่
ถนนใหญ่
วันนี้พระอาจารย์นำหน้าไปนู่นแล้วนะครับ
แล้วน่าจะขาลายหมดนะครับวันนี้
โอ้ย
จะจะมาจบที่เก่า ที่เดิม ที่เดิมนี่ ทางขึ้น
เออ โอ้โหน้ำ
น้ำมันจะลาบ
น้ำมายาลาบนะครับผม เยอะมากเลย
มันยะลาบ
ก็มันโผล่มาจุดเดิมนะครับตรงที่เรา ขึ้นไปนะครับ แต่ขึ้นไปเราจะ เราจะตรงไปทางนั้นเนาะครับตอนขึ้น
มาขึ้นนี่ มาดูให้ให้ไปจุดก่อนก็ได้เกียรติ นี่จะดูสักหน่อย นี่ดูเกียรติ ดูว่าพื้นที่จะกว้างขนาดไหน
ครับ ครับ
ดูว่าเขตวัด
ไปดูกันนะครับนะ
ถ้ามัน
สิ้นสุดเขตวัดอยู่ตรงไหนนะครับ
จะเป็นที่ท่องเที่ยวมันจะสวยอยู่
กว้างมากเลย
ถ้าพื้นที่กว้างๆแบบนี้ครับเป็นที่ท่องเที่ยวก็สวยครับ
สวยเนาะ
ตกแต่งไปเรื่อยๆครับ
ตกแต่งไปเรื่อยๆ
ทะลุออกมานะจะเป็นสวนน่าจะปลูกต้นยางเนาะ ถึงนี่ป่ะครับ
อยู่นี่แหละเขตวัดเรา
พระอาจารย์ อ๋อ
สุดทางนี่เนี่ย
ครับ
ทางแล้วก็ห้วยนี่เป็นหลักเป็นเขต
โอ้
อืม
กั้น
เขตวัดสิ้นสิ้นสุดตรงนี้เนาะมันจะเป็นสวนชาวบ้านนะครับ
สวยอยู่นะผม ตรงนี้วิวก็สวยนะเป็นฝั่งของชาวบ้าน
ไปถึงทางถนนนั้นนะ
อืม
อืม
ที่ที่ที่เขาเอาวัวเอาวัวผูกวัวไว้ก็ขุดของวัดนั่น
ครับ
ถึงห้วยนี่แหละ
ฝั่งนี้เป็นห้วย
อันนี้เป็นห้วย
ถ้าชาวบ้าน
เลย
เป็นห้วยลง
ไม่ไม่มาทำมาทำสวนหรือมามามาทำไปเรื่อยๆเหมือนกับอยู่ที่ไหนก็ไปจับจองเอานะ
อืม
มันจะเป็นเขตวัดสุดเลย
ครับ
อาผาสุด
ลงไปข้างล่างนี่เป็นห้วยนะครับ
ชาวบ้านมีแก่ได้ มีแก่ได้
อืม
แขนรู้สึกเริ่มตึงแล้วครับผม แตนต่อยนะครับ คนเสื้อแดงมันไม่ต่อยนะได้ยินว่าพวกผึ้งพวกแตนแตนเนี่ยมัน
ไม่ต่อ ไม่ต่อยครับ
ชอบสีแดง
ขนาดผมเดินหลังนะเมื่อกี้เนาะ
เออกัปตันเดินหลังแต่ผม เดินกลางๆแล้วมากัดผมเฉยเลย
ขนาดอยู่ใกล้กันอีกนะเมื่อกี้
เอออยู่ใกล้กัน
เรียกตอดโกโกไลท์นะครับ เรียกต่อยโกโกไลท์เฉยเลย
หันหลังไปดูโอ้โห แม่แต่แม่แตนเนี่ย บินตึมเลยนะครับ
เดี๋ยวถ้าผมไม่ใส่หมวกก็อาจจะโดนอยู่นะ
นะ เบ้าตาบ้างนะ
เผลอๆมันมาตอดแล้วมันตอดตรงหมวก
เออ
ทุ่มทุนสร้างมาก
โอเคครับ นี่ก็กำลังกลับ ขึ้นไปวัดนะครับผมหลังจากที่พระอาจารย์พาเดิน ชมธรรมชาติชมชมน้ำตกเนาะ เดินริมธารชมน้ำตกไปดูรอย เหมือนรอยพระพุทธบาทนะครับผม ก็ ไปไกล
ส่วนผู้ใหญ่ครับ
ไกลอยู่
ใช่ย่างปลากินลม
กระจกดินนั่นแหละมันเลยขาดหิน ชมในบ้านชมกลางบ้าน <laughs> เออ ที่อาจารย์ก็ห้ามผู้ใหญ่อยู่จกมันมันสิต่ำแต่ดอกเนาะมันสิขาดที่ดินเฮา ก็จะเตือนเพิ่นอยู่เรื่อยเพิ่นยังเฮ็ด เพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดถูกมันบ่แม่นมันผิดเด้ ขึ้นทางนั้นบ่
ครับ
ครับผม
เดี๋ยวรักขึ้นตอนนี้ก็ได้ครับ
ดูเขาเฮ็ดงานน่ะบ่
ครับ
มันทางก็จะได้กว้างขึ้น เนาะ ได้ครับแล้วพระ
สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม
นี่ก็ ไป
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องโกโก้ไลท์ด้วยนะครับ